บังคลาเทศเป็นประเทศมุสลิมไม่กี่แห่งในโลกที่การค้าประเวณีเป็นเรื่องถูกกฎหมายมีสถานค้าบริการทางเพศกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปตามหัวเมืองชุมทางรถไฟสายหลักที่มีผู้คนผ่านแน่นหนาะรวมถึงที่นี่ทางกรีทางกกีเมืองที่ห่างจากกรุงทาก,ก้าด้วยการขับรถประมาณ6ชั่วโมงเป็นที่ตั้งของสถานค้าบริการทางเพศกันดาพารา สถานค้าบริการทางเพศหรือที่เรียกในภาษาชาวบ้านว่าซ่องมีอยู่ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่หรือเล็กร่ำรวยหรือยากจนแต่ที่นี่กันดาพารามีความไม่เหมือนใครกันดาพาราเป็นซ่องใหญ่อันดับสองของบังคลาเทศเปิดให้บริการมากว่า200ปีแล้ว มีกำแพงอิฐโบราณล้อมรอบหลังกำแพงคืออีกโลกหนึ่งเป็นโลกเล็กๆที่เสมือนเวลาถูกตรึงไว้เมื่อวันเริ่มแรกที่นี่มีลักษณะเฉพาะตัวอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศภายในผู้คนกลิ่นและเสียงต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปด้วยจุดมุ่งหมายเดียวคือการซื้อและขายบริการทางเพศ และในซ่องโสพินีแห่งนี้นะคะก็จะมีการจัดสัดส่วนเป็นอย่างชัดเจนจะมีร้านค้าขายของแล้วก็จะมีการแบ่งห้องแต่และห้องไว้เพื่อให้แขกที่มาได้ทำภารกิจกันาาท,าทางเดินเล็กๆในตรอกซอกซอยดูไปก็คล้ายกับตลาดนัดขายของอันคับแคบแต่คึกคัก,คกสินค้าของที่นี่คือหญิงต่างวัยต่างอายุ ออกมายืนรอคนซื้ออยู่หน้าห้องเมื่อตกลงราคากันได้การแลกเปลี่ยนก็เกิดขึ้นในห้องเล็กๆที่เรียงรายอยู่ติดๆกันพัดลมเพดานหมุนเอื่อยๆอ,อ,อยู่ด้านบนต่ำลงมาเป็นชั้นวางสมบัติส่วนตัวเตียงปูผ้าลายดอกสีสันแสบตาตั้งชิดผนังฝั่งหนึ่งเหลือที่พอวางชั้นเล็กๆและให้ขยับตัวได้อีกเล็กน้อยที่นี่เป็นทั้งบ้านและที่ทำงาน ยามที่ไม่ได้ทำงานรูป,ป้าและสามีใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้เมื่อไหร่ที่ปิดการขายได้ห้องก็จะเปลี่ยนเป็นที่ทำงานสามีของเธอต้องออกจากห้องไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว8ปีแล้วที่รูป,ป้ามาขายบริการทางเพศที่นี่วันที่เธอมาถึงเธออายุเพียง13ปีเท่านั้น,นเ এই জায়গায় থাকে বাইরে হোস্টেলে পরে স্বামী অ্যাক্সিডেন্টে মারা যায় পরে চাকরির জন্য টাকা রোয়ানা দিয়েছিলাম তখন যে বাসের থেকে বাসে উঠছি অ্যাক্সিডেন্ট বসছি দুই মহিলা পরে উনি ওনার কষ্টের কথা আমার কাছে শেয়ার করলো আমিও আমার কষ্টের কথা আমার কাছে শেয়ার করলাম পরে বললো তুমি যে টাকা যাবা চাকরি আনবা চিনো আমি বললাম না তো আমি চিনি আমি ওনার চাকরি করি আমি তোমারে নিয়ে যান ราคาที่ในหน้าขายเด็กหรือหญิงสาวอยู่ในราวไม่เกิน250ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ8,500บาทเมื่อถูกขายแล้วทุกคนจะถูกจำกัดให้อยู่แค่ภายในอาณาเขตกำแพงไม่มีเงินหรือทรัพย์สมบัติใดๆติดตัวต้องขายตัวจนกว่าจะหมดหนี้ที่แม่เล้าใจ่ายให้กับนายหน้าไปตัวใบยมนีน่มวยแลกลชเล তা জানি না আর যারা বিক্রি করে যখন বিক্রি করে তখন তো সামনাসামনি বিক্রি করে না যে এটা আমার বোন যাও পরে আমি নিয়ে আস পরে যখন এই কাজ করতে বাধ্য করলো লাইসেন্স আমি তো লাইসেন্স নেই লাইসেন্স করলো করার পরে এই কাজ করতে বাধ্য করলো তখন আমি বলছি যে আমি এখন দেখল <ihaz> র <violin beeping warfare> เรากับนิยายน้ำเน่าในยุคสมัยที่โลกยังไม่ก้าวหน้าเท่านี้แต่นี่คือความจริงของปัจจุบันในซ่องเก่าแก่โบราณแห่งนี้ในบังคลาเทศเด็กหญิงในวงจรค้าบริการทางเพศส่วนใหญ่นอกจากถูกล่อลวงมาแล้วส่วนหนึ่งถูกครอบครัวขายมาเพราะความยากจนแต่ก็มีอีกไม่น้อยที่ตัดสินใจเดินเข้ามาเอง এখানে আমার কেউ বিক্রি করে দেয় নাই নিজের ইচ্ছা থেকে গেছিলাম বাপ বাবা মারা গেছে বোন আছে ছয়জন ছোটো ছোটো সংসার চালাবার মতো কেউই নেই আমি আছি আমার আমি যা করে আমার থেকে আমার বোন মা ওই চলে এমনি চলে সংসার না তিন এমন দিন গেছে আমরা না খাইও থাকছি সাত দিন তিন দিন শুধু পানি খাইয়ে থাকছি มาเรียมบอกเราว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานในโรงงานเย็บผ้าซึ่งเป็นงานที่ชาวบังคลาเทศมากมายหลายล้านคนทำอยู่บังคลาเทศนั้นได้ชื่อว่าเป็นมหาอำนาจด้านแรงงานไร้ฝีมือ ด้วยค่าแรงต่ำติดดินทำให้สามารถผลิตและส่งออกเสื้อผ้ามากได้เป็นหนึ่งในห้าของโลกเราอดเย,ยี่เยื่อขึ้นมาไม่ได้อาจบางทีเสื้อผ้าตัวใดตัวหนึ่งที่เราสวมใส่อยู่จะมาจากแรงงานของเธอหรือใครที่นี่ค่าแรงที่เธอได้รับจากการทำงานเย็บเสื้อผ้าคือ750บบาทต่อเดือนทำงานให้ตายก็ไม่มีทางพอกินพอใช้เธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนงานไปทำงานแม่บ้าน

ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายลดแล่นไปตามเส้นทางของคนยากจนและแทบไม่มีทางเลือกใดสามปีแล้วที่เธออยู่ในนี้ทุกตักบาลุยโซเลแอนบัตมอนอกเลนแอนจาจาปาตาทเดีกาไม่ควรจาพาตายเด้ไทเดียายันแอนแกเรามอรนุษย์ทุกตักใจไหนก็สามเดีกัสกิจสิ่งท আমরা তা চুরি করি নাই ডাকাতি করি নাই তা কী করছি আমরা তো সব মানুষে কয় যে ভালো কাজ করতে পারো নাই ভালো কাজের গেছিলাম তো এখন ভালো যদি আমি পেটে বাপ না যদি ভালো কাজ করে তো আমার লাভ নাই আসে তারপর নিয়ে এ নেয় পড়ছে এখন গ্রামের মানুষ সবাই টুকটাক জানে যে আমরা খারাপ কাজ করি সবাই মারে পালে অনেক কিছু কয় যে তোর মেয়েরা এগুলা করে আমরা কই যে আমরা তো চুরি ডাকাতি করি নাই দেশ ছে বিদেশে করি কেউ তো জানে না জানে

บังคลาเทศเป็นหนึ่งในประเทศยากจนที่สุดในโลกการไม่มีการศึกษาบวกกับการเป็นอดีตหญิงขายบริการหนทางในการประกอบอาชีพของพวกเธอยิ่งน้อยลงไปอีกมีหนทางอยู่บ้างสำหรับพวกเธอคือการขยับฐานะขึ้นไปเป็นเจ้าของกิจการกันดาพาราเป็นเหมือนเมืองหรือหมู่บ้านที่เป็นอาณาจักรของผู้อยู่ในวงจรธุรกิจการค้าบริการทางเพศ ที่นี่มีร้านอาหารร้านน้ำชาแผงลอยขายของต่างๆห้องให้เช่าส่วนใหญ่มีเจ้าของเป็นนายหน้าแม่เล้าหรือไม่ก็อดีตหญิงขายบริการที่ขยับฐานะได้อาคีเป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้นเธอเริ่มต้นอาชีพขายบริการทางเพศตั้งแต่ยังไม่มีกฎหมายรองรับหลังจากทำงานหนักและทุกทรมานอยู่หลายปีด้วยค่าตัวเฉลี่ยประมาณร้อยทาก้าหรือ50บาทในวัยเกือบ60ปี เธอสะสมเงินได้มากพอที่จะเป็นเจ้าของห้องในกันดาภาราได้ถึงสห้องนอกจากเป็นเจ้าของห้องให้เช่าแล้ว อาคียังพ่วงตำแหน่งประธานสาภาพแรงงานผู้ค้าบริการทางเพศของกันดาพาราอีกด้วยสาภาพเก็บเงินจากสมาชิกและคืนกลับในรูปของสวัสดิการต่างๆเช่นการซื้อถุงยางอนามัยแจกใจ่ายให้กับผู้ค้าการรักษาพยาบาลและดูแลความปลอดภัยรวมไปถึงการทำศพในกรณีที่มีผู้เสียชีวิตอีกด้วยอาคีพาเราเดินเลาะเลี้ยวไปตามตรอกซอกซอยวกวนในกันดาพารา เราต้องจับมือเธอไว้เพราะยังไม่อยากหลงทางผู้ชายที่เข้ามาซื้อบริการหลายคนที่เราสังเกตเห็นไม่เก็บซ่อนอาการและสายตาที่หื่นกระหายศาลาทำศพตั้งอยู่มุมไกลสุดติดกำแพงเมื่อคนในกันดาภาราเสียชีวิตร่างจะถูกเคลื่อนย้ายมาทำพิธีที่นี่ก่อนจะนำออกไปฝังยังสุสานต่อไป কেউ সুইসাইড করতো কেউ হাত কাটতো কেউ ওই যে সিরাকসিন ট্যাবলেট আছে না ওগুলা খেয়ে মারা যেত আর বুড়া মানুষগুলো তো বিদ্ধ হয়ে মারা যায় মারা গেলে এইখানে আনে এইখানে আনলে ওইখানে গোসল করায় গোসল টুসল করাইয়া দাফান কাপন কাপড় চোপড় পরাইয়া পরে এই খাটনিত করে নিয়ে গুরুস্থানে নিয়ে মাটি দেয় হুম হুম হ্যাঁ হ্যাঁ এটা করে ডেড বডি নিয়ে এই যে এইটা এনে ধরে কান্দে নে কান্দে নিয়ে যায় নিয়ে যায় নিয়ে যায় মাটি দে জাতীয় গুরুস্থানে মাটি দিতে দেয় না আমাদের গুরুস্থান আছে পার্সোনাল ওই গুরুস্থানে মাটি হয় আমাদের আলাদা আছে যারা সমাজের লোকজন মাটি হয় না ওইখানে মাটি দিতে দেয় না জাতীয় গুরুস্থান শেখ সরকারের লিগে আমরা পাপ করি শেখ খারাপ এই কারণে দেয় না আমাদের আলাদা গুরুস্থান আছে ওই গুরুস্থানে মাটি হয় อาคีบอกเราว่าหญิงขายบริการส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายไม่ว่าจะเป็นการกรีดข้อมือหรือการแขวนคอไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพวกเธอไม่อาจทนกับสภาพชีวิตเช่นนี้ได้ต่อไปอีกกำแพงอิดแดงสูงท่วมหัวกั้นสายตาคนภายนอก ด้านบนมีคราบดำจากไฟไหม้หลงเหลืออยู่ภายในก่ออิฐเป็นแนวยาวมีห้องแถวเล็กๆเ,เรียงรายหลังคามุงสังกะสีนั้นยังไม่เอี่ยมที่ยังดูใหม่นั้นเป็นเพราะซ่องเก่าแก่แห่งนี้ถูกกลุ่มสุดตรงในบังคลาเทศเผาทำลายในปี2014แต่มันกลับฟื้นคืนมาให้บริการได้อีกครั้งด้วยความช่วยเหลือจากองค์กรเอกชนแม้จะมีเสียงคัดค้านแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เมื่อเปรียบเทียบกันในกลุ่มประเทศยากจนจำนวนผู้ติดเชื้อ HIV ในบังคลาเทศที่อยู่ในระดับต่ำมากนั้นสัมพันธ์กับการมีอยู่ของสถานค้าบริการทางเพศและด้วยการรณรงค์อย่างหนักขององค์กรเอกชนหลายๆแห่งในเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนี่คือลักษณะและสภาพของการค้าบริการทางเพศที่อยู่ในระบบและถูกกฎหมายนอกจากซ่องแบบถูกกฎหมาย1ิบแห่งที่กระจัดกระจายอยู่ตามหัวเมืองใหญ่แล้ว ยังมีหญิงขายบริการอีกเป็นจำนวนมากที่อยู่ข้างนอกโดยเฉพาะหญิงขายบริการที่เป็นเพศที่สเนื่องด้วยการมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันเป็นเรื่องผิดกฎหมายชาวเพศที่3จึงไม่สามารถเข้าไปขายบริการหรือทำงานในซ่องได้คนกลุ่มนี้จึงต้องแอบหลบซ่อนทำแมรี่หญิงขายบริการที่เป็นเพศที่สมพาเราไปที่ทำงานของเธอ যেমন একদিন হঠাৎ সাথে কোর সাথে বন্ধু বান্ধব হলে পরিচয় হলে একবার নাচ গানে গেলে কারোর সাথে পরিচয় হয় কার সাথে নাম্বার দেওয়া হয় ভালো আছে যেমন যে আমার নাচের প্রশংসা নাচের প্রশংসা দেখে সবাই বলে তুমি খুব সুন্দর ভালো নাচতে পারো করো আমাদের কোনো অনুষ্ঠানে তোমাদেরকে নিয়ে আসবো নাচতে এবং এমনি আর কি কথা বলতে বলতে বাস আসে যাওয়া ভাল লাগলে আসে অনেকে আবার আসবো না এই ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เรียกไม่ได้เต็มปากว่าบ้านร้อนระอุจากไอสังกะสีมันเป็นทั้งบ้านและที่ทำงานความสะอาดและสุขอนามัยไม่นับรวมถึงความเสี่ยงและการไม่มีสิ่งใดๆคุ้มครองเพราะสิ่งที่พวกเธอทำคือการมีสัมพันธ์ทางเพศกับคนเพศเดียวกันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและบทลงโทษร้ายแรงแต่ที่ย้อนแย้งคือเธอมีลูกค้าไม่ขาดหญิงขายบริการเพศที่สามที่นี่เป็นสิ่งที่มีคนต้องการ হ্যাঁ মহিলাদের সাথে করা যায় এখন আজকাল তো বাইরের রাষ্ট্র দেখা যায় ছেলে ছেলেরা কত কিছু করে তাই না হ্যাঁ তবে আজকাল এটি দেখে আজকাল দ্বিতীয় সবাই বাইরে জিনিসটাই ফলো করে ঠিক আছে বাইরে ফলো আগে সব বাংলাদেশে এসব এত কিছু ছিল না এত সম্বন্ধে কিছু জানা ছিল না এখন বেশিরভাগ বাইরে বাঙালি ছেলেরা বেশিরভাগ বাইরে ফলো মি করে ঠিক আছে তারা একটা আনন্দজনক ও বলে কী আনন্দ পেলেই তো আমার খুশি সে তো হিজা বিজা ইয়ে করেন হ্যাঁ যায় নারী নারী টানে নারীর কাছে যায় আবার হিজা একটা হিজাবে ভালোবাসা দিতে পারলে ভালো মতন আদর্শ একটা নারীর মতন যদি সারা দিতে পারে তাহলে নিশ্চয়ই হিজা ভালো কথা বলবে অনেকে তো অনেক খুশপ বলে তোদের সাথে না গরকেরা মেয়েদেরকে বলে তোদের সাথে হিজা বিয়া করা অনেক ভালো হিজাদের মন মানুষ অনেক ভালো ওরা মানুষদেরকে অনেক ভালোবাসে บอกไม่ได้ว่าคนขายบริการที่เป็นหญิงหรือคนเพศที่สฝ่ายไหนมีสภาพชีวิตที่ดีกว่ากันผู้หญิงในซ่องอาจดูไร้อิสระภาพมากกว่าพวกเธอถูกจำกัดบริเวณให้ขายเฉพาะที่และต้องรับลูกค้าทุกคนโดยไม่สามารถปฏิเสธได้ยกเว้นสามารถปลดหนี้ได้แล้วแต่พวกเธอก็มีที่ทำงานเป็นหลักแหล่งมีสาภาพแรงงานที่คอยดูแลความเป็นอยู่ ในขณะที่การค้าของเพศที่สามีความเสี่ยงมากกว่าเพราะเธอต้องตระเวนไปตามถนนจนกว่าจะพบผู้ซื้อหลายครั้งพวกเธอถูกคุกคามบางระเทเช่าช่วยโยนคนมีดรอวิสันต่อทุฮาโน่าการโยนคนมีดจีจักรจะจีจักรถาเศাษฐกิโลกอย่างไรกিตามการทัวร ত เอ่าไมีไมาเป็ปุ๋ยชติคุปปุ๋ยชีติแตนผูรูชิเเบจาจุนนเอามาเด็บางเโยน

ค่าบริการขึ้นอยู่กับการจรจาต่ำที่สุดคือประมาณ100ยทาก้าหรือ50บาทต่อครั้งสูงสุดคือประมาณ500ทาก้าหรือ250บาทต่อครั้งเบื้องหลังการได้เงินที่เป็นจำนวนไม่มากสำหรับเราทำให้เราเสะเทือนใจหญิงสาวที่เราเห็นในซ่องกันดาพาราดูรูปร่างอวบอิ่มมีน้ำมีนวลเป็นลักษณะที่ผู้ชายที่นี่ส่วนใหญ่ปรารถนา เมื่องหลังความอวบอิ่มคือ on, ออราเด็กซอนยาในกลุ่มสเตียรอยใช้ในการประสูสัตว์สำหรับเร่งให้วัวโตตามกฎหมายแล้วคนที่จะเข้าสู่ธุรกิจค้าประเวณีได้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีแต่ตามความเป็นจริงเด็กหญิงอายุ12-14ปีก็เริ่มงานได้แล้วคนดูแลที่นี่จะให้เด็กๆเ,เหล่านี้ฉีดหรือกินยาชนิดนี้ ยาอันตรายที่ใช้กับสัตว์ถูกนำมาใช้กับพวกเธอจุดประสงค์นอกจากจะเพิ่มน้ำหนักให้อวบอิ่มดึงดูดลูกค้าแล้วยังทำให้เด็กๆด,ดูเป็นสาวเกินอายุจริงเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่อีกด้วย ยานี้มีผลข้างเคียงรุนแรงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอกระตุ้นความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานเบื้องหลังรายได้อันน้อยนิดที่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้คือความเจ็บปวดของหญิงสาวเป็นความทุกข์ทรมานที่พวกเธอต้องกล้ามกลืนฝืนทน,นับอล,ล,ลิชรีนพอดีจตนุตนต না আমার পরিস্থিতি কেউ আসে না খারাপ তো লাগে ইচ্ছা হয় না অনেক সময় শুয়ে শুয়ে কান্দি চিন্তা করি এখন কিছুই করার নাই করুন লাগে এখন লাগে গ্যাড়া না করবো প্যারের লাগে মানুষ চুরি করে আমরা তো আর কী করবো অনেক আগে গেছিলাম গা বালু হয়ে গেছিলাম গা তারপরে দুই তিন মাস বাড়িতেও ছিলাম আবার আগের লাগান পরিস্থিতি হইছে। পরে আবার আইছি

মানুষ কি করে আমাকে গ্রামে তার কেউ খারাপ নাই অগর মতো মনে করতেন হয়তো বিয়ে হইতো ভালো সংসার হইতো বাচ্চা কাচ্চা হইতো তা দিয়ে টুকটাক চলবার পারতাম কিন্তু আমার চিন্তা আমি তো আমার এই অন্য যে কোনো পুলিশ নিয়ে যাবার পারবো পারবো না আমিও যাবার পারো বা তো খাবার পারন। কিন্তু ওগুলা কই যাব ছয়টা মানুষ একবারে পিচ্ছি পিচ্ছি ওইগুলা কোনে যাব খালি ঘর বিড়ার আছে মনে করলে এক জায়গাও নাই এক কানে যে দাঁড়াবো মানুষের জায়গাতে তাও আমরা থাকি তাউন উন থেকে তুলে দিবা সাইছ তাও জোর কইরা এনে থাকি এক জায়গায় দাঁড়াবো যাবো এক জায়গায় যাবো ছয়টা সাতটা মানুষ জাগা থাকা লাগবো না জাগাও নাই তো কোনে যাবো আমি আসছি এরা দিয়ে আমার এরা দিয়ে মনে করলেন যে ওরা খাই লেখাপড়া আছে সবাই লেখাপড়া করাইতেছে একজন ফাইভে পড়ে আরেকজন ফোরে আরেকজন থ্রি এ টু এ ওগুলা পড়াইতেছে লেখাপড়া করাইতাছি আর নষ্ট হইলে আমার জীবন নষ্ট হয়েছে আমার জন্য তার ছয়টা জীবন নষ্ট করবে পারম না হ্যাঁ মজার জন্য করি তো এটা ভালো কাজ কাজ এমন সে ভালো লাগলে দশজনের সাথেও করা যায় ভালো লাগলে একজনের সাথেও করা যায় সব নিজের কাছে তাই না আমি যদি এখন যদি বলি যে না আমি এখন বাইরে চলে যাব ที่น่าสลดใจไปอีกคือไม่ว่าจะเป็น3ปี4ปีหรือ8ปีหลังกำแพง มันได้ทำลายความคิดความฝันของหญิงสาวหลายคนไปจนหมดสิน้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ทุกชีวิตล้วนต้องดิ้นรนเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ต้องการสำหรับบังคลาเทศมีพื้นที่เล็กๆประมาณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย แต่มีประชากรมากมายราว180ล้านคนนั้นจำนวนหนึ่งในสหรือเกือบ60ล้านคนที่มีชีวิตอยู่ในความอดอยากยากจนพวกเขาจำเป็นต้องต่อสู้ดิ้นรนมากกว่าในทุกวิถีทางเพื่อให้มีชีวิตรอดแม้ว่าจะต้องขายร่างกายของตัวเองกันดาพาราที่ยืนยงคงอยู่มายาวนานหากไม่ถูกเผาทำลายไปเมื่อ3ามปีที่แล้วที่นี่อาจเรียกได้ว่า เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งสิ่งก่อสร้างอาจถูกทำลายไปแต่วิถีชีวิตของผู้คนในนี้ยังคงดำเนินไปเช่นที่เคยเป็นมาจะสมสุขหรือทุกทนจะอับปลักษ์หรืองดงามก็คือความจริงที่เกิดขึ้นและอยู่มากว่า200ปีแล้ว